เกี๊ยวอย่างเดียวเหมือนกันนะแล้วไอ้ตั้มบอกเกี๊ยวอะไรบอก
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยค่ะเฮ้ยหนูเป็นคนที่เคยให้เบอร์ป้าไว้หรือเปล่าลูก
ผมก็ไม่รู้ว่า
ชื่ออ้อหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ แล้วเสร็จแล้ว ให้ไว้นานแล้วล่ะลูก
ค่ะนะ
แต่ยังมีเมมไว้ในนี้อะลูก เมมไว้ในโทรศัพท์
เขาเอาอะไรบ้างไอ้ตั้มพูดแล้วไม่รู้เรื่องเลย
ในตอนนี้ป้าจะ ถ่ายในไอ้พวกเนี้ยอะไรรอบๆตัวลูกเหตุการณ์รอบๆตัว จริงๆมันก็เหมือนสมุดบันทึกไงลูกแต่มันบันทึกเป็นรูปอะ เวลาเราอยากเล่าเรื่องอะไรเราก็บันทึกด้วยรูปเนี่ย
ของใครกินอะไรเนี่ยจำได้หรือเปล่าเนี่ย ใครจำไม่ได้
ยังไม่ได้สั่ง
บางทีป้า ก็ทำกับข้าวแล้วก็ถ่ายเอาไว้
อ่า
ไอ้ตั้มใส่อะไรบ้าง เขาไม่รู้
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่เขาไม่ตำให้นี่
อ่ะมีเกี๊ยวแดงใช่ไหม ไม่เอาแค่อย่างเดียวมันเกี๊ยวอย่างเดียวหมก หมูกรอบ
ฝนตกด้วยค่ะตอนเนี้ย
มาแต่ว่าคุณคิดไม่เอา คุณบอกอย่าง
ชอบค่ะฝนตกในอากาศดีดี
อันไหนใหญ่กว่า
นี่ค่ะ
เอาจานใหญ่ไว้ให้ หมกหมกเขา
ห้ามออกไปกินนอกบ้านเพราะฉะนั้นก็ใช้ วิธี
เนาะ
ซื้อเข้าบ้านอย่างเดียว
เวลาหมกอ่ะเอาน้ำใส่ไปก่อนแล้วค่อยลวกเส้นใส่ เพราะว่ามันจะได้ หมูจะได้ไม่แบบไม่ดิบเกินไป ปรุงเอาน้ำปรุงใส่ก่อนแล้วค่อยเอาเส้นใส่ ต้องตักใช่ไหมไอ้ตั้มมาปรุง
มีคนจะตักไปแล้วเนี่ย
ไม่ตัก
ชอบตรงน้ำอะลูกอร่อย แล้วแต่น้ำเฉยๆก็ไม่อร่อยเวลาเราใส่น้ำตกอ่ะเป็นเลือดเข้าไปแล้วมันอร่อยอร่อยมันหวานอร่อยหวานธรรมชาติน่ะ แต่ถ้ามันหวานน้ำตาลเราก็รู้เลยแต่ถ้าหวานธรรมชาตินี่มันอร่อยมันเป็นธรรมชาติ
ใส่หมูเนี่ยทำให้เราเกลียดขนาดนี้ ไม่ต้อง มากมาย
ฝนกำลังตกเลยค่ะ ชอบจังเลยฝนตกเนี่ยแต่มีเมื่อ3 ปีที่แล้วมั้งไม่ที่กำลังถ่ายอยู่ก็บอกว่าฝนตกลงมา โทรศัพท์เป็นหวัดต้องเอาเข้าโรงซ่อม นี่ค่ะถูกอนามัยนะคะ ใส่แมสค่ะ ฮะ เอาไว้ก่อนก็ได้ไว้ถ้าเผื่อเกิดพรุ่งนี้ใครจะทานก็ค่อยสั่งก็ได้ วันนี้รู้สึกจะเว้นวรรคไปก่อน ขายหมดทุกวันไหมลูก ดีแล้วล่ะ แต่มีอยู่วันหนึ่งอ่ะ ป้าอยากจะทานเกาเหลาปรากฏมาถึงมือป้า ไอ้นั่นหมดละไอ้หมูหมดละแต่ไม่เป็นไรข้าวหลัง ถ้าหมูหมดหนูก็ใส่แต่น้ำมาก็ได้แล้วเราทำหมูบ้านเราใส่ไปเอง
น้ำพอไหม สามถ้วยนะคะ
นี่ ผลงานค่ะดูชัดๆจัด
เออ ถ้วย 185 บาท
น่าทานมากเลย
เดี๋ยวพี่อู๋เอาเงินทอนนะ
ได้
อยู่ตรงนี้ก่อนจะได้ฝนตกหนัก
ใช่ถ้าฝนตกหนักหนูก็หลบอยู่ในนี้ก่อน มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะถ่ายเสร็จโทรศัพท์เป็นหวัด ต้องเอาเข้าโรงซ่อม มันไอ้นั่นไง ละอองอ่ะแต่ว่าชอบอ่ะ คือมันสวยอ่ะเวลาฝนตกแล้วสวยสวย คือทำอะไรที่มันไม่ได้ปรุงแต่งแล้วมันเป็นธรรมชาติอ่ะชอบมากเลย แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะพายุโอ้โหต้นไม้โอนเอ็นอ่ะสวยมากเลย
2 3 4 5
แต่ลำบากคนทำมาหากินนะลูกนะ
7 8 885ค่ะ
โอเคลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะลูกให้อุตส่าห์ให้ถ่าย